อะไรใช่ไหม ก็สู่ต้อนรับสู่อาจารย์เอากำลังมาเชอันนี้ใช่ไหมเช อันนี้ใช่ไหมเช อ่าเฮียอะไร สู่ต้อนรับสู่ช่องเดอะแดนคุงนะครับผมก็ได้เปลี่ยนชื่อ
I wonder which way I ought to go.
cookie run kingdom เป็น ชื่อยูทูบผมเป็นที่เรียบร้อย คือคนดู ผมเปิดพัดลมมาประมาณเกือบสิบนาทีได้เกียร์สามคนดูแม่งไม่เปิดแม่งไม่ออกให้กูแป๊บนึง
โอ้ย สมัยก่อนฉันน่ะ เอ๋
โอเคครับคนดูก็
เหรอ
นะครับ
เพลงไหนก็เล่นได้ทั้งนั้น
ครับผม นะครับผมก็อย่างปกคลิปเลยนะครับผมก็ก็นะครับก็ ก็ซอเบได้ห่างห่างเอ้ยเอ้ย เอ้ยเออเอ้ยเออเฮียอะไรห่างหายจากเกม cookie run kingdom ไปโคตรมหาแสนนานมหาโคตระสู่สวรรค์ยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไอ้เวรนี่ นี่นะครับคุณดูคุกกี้ซอเบก็ได้ห่าง ห่างเหินห่างหันห่างอะไรวะเขาเรียกว่าห่างอะไรวะคนดู เขาเรียกว่าห่างอะไร ห่างเออห่างหายหรือเปล่าเฮ้ยทำไมกูแบบนี้กูจำไม่ได้ว่าสมองกู แดนตื่นก่อนแดนลูก เอ้ย อะเหี้ยอะไรเนี่ยนี่นะครับคุณดูคุกกี้ซอเบของเรานะครับ
ที่ทะเลสาบแห่งเปลวไฟที่ไหลแห้งตลอดกาล
นี่นะครับเป็นตัวนี้นี่เองนะครับผมโอ้ยคุกกี้ซอเบนะครับ
มีใครอาศัยอยู่ด้วยล่ะ
ว้าวคุกกี้ซอเบ
ต่อให้วิ่งไกลแค่ไหนก็ไม่เหนื่อย ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลย
ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลย เฮ้ย
ความรู้สึกตอนกระโดดข้ามเนินเขาแห่งน้ำขนาดยักษ์นะ
คุกกี้ซอเบนะครับ ท็อปปิ้งผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเลยมากว่ะคนดู
สุดยอดเลย
ผมหาท็อปปิ้งดีๆแป๊บนึงนะ มีท็อปปิ้งดีๆบ่อ้ายอ้ายอาจารย์อาจารย์มีท็อปปิ้งไม่ดีไหมจ๊ะอาจารย์ อาจารย์อาอาอาจารย์มีท็อปปิ้งดีๆไหมฮะอาจารย์ ขอท็อปปิ้งแป๊บนึงนะ ครั้งเดียวพอไม่ได้เลิกอ่าพลังป้องกันเลิกครับเลิกเลิกเกะกูกับมึงต้องเลิกกันไอ้ซอเบไม่เอาหรอกมึงเนี่ย มาแล้วครับคนดูซอเบทีมที่ผมจะเล่นนะครับเอ้ยไม่ใช่คนดูก็ดูนะครับคนดูดูนะครับ แทบจะไม่มีคุกกี้ซอเบมาเลยนะครับดูดิ แทบจะไม่มีคุกกี้ซอเบเล่นกันเลยเว้ย และวันนี้ผมจะมาจัดคุกกี้ซอเบเล่นในโหมด พี วี เอ เฮ้ยโอ้ย พี วี พี เออ พี วี พี นะครับ เออ พี วี พี ไหนเรามาดูทีมหน่อย อ่าทีมพวกกันก็ดีใช้ได้เลยนะครับ ทีมที่ผมจะเล่นนะครับก็ไม่รู้ว่าทีมกูจะเล่นทีมที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม
ฉันจะไม่มีวันแตกสลายอีกครั้งแน่
แต่ที่รู้ๆนะ น่าจะเป็นทีมพวกเอ่อ แบบนี้แหละคนดูเนาะ
พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดหรือยัง
น่าจะแบบนี้คนดู เออผมน่าจะเปลี่ยนนี่เป็นของคุกกี้เออเปลี่ยนนกหวีดนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นทีมแบบนี้ที่ผมจะเอาไปเล่นในโหมด พี วี พี นะครับคนดูมาแล้วผมจะมาจัดให้คนดูดูเลยทีมแรกทีมแรกก็ได้กลายเป็นทีมนี้นะครับผมโคตรตึงมหาโคตรตึง
ระวังข้างหน้าด้วย
ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวกับมันไหมเพราะว่าคุกกี้ซอเบมันไม่ได้อยู่ใน พี วี พี นานแล้วแต่มันก็โหดเหมือนเดิมนะคนดู มันโหดเหมือนเดิมไว้ครับมันโหดเหมือนเดิม
ให้เป็นหน้าที่
นี่นะครับคนดูก็ไม่เป็นไรนะครับฮิวมาก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งตายนะครับลูกพ่อ ว่าไงนะครับผมตัดทุบทุบทุบทีทุบดิหายเรียบร้อยครับติดพิษตายไหมติดพิษตายไหมเอ่ยติดพิษตายไปที่เรียบร้อยครับโอมทีมกูตายหมด ไอ้เหี้ย
ฝันแห่งชัยชนะ
หุยซอเบแรงจริงเมื่อกี้ ตายเถอะมึงตายดิ มึงตายดิโอ้โห คุกกี้ ครับซินครับทำไมคุกกี้ครับซินจะโหดจริงเลยไอ้ก็โหดจังเลยอะแค่โอ้โห คุกกี้แคปซินนะครับทำไมเก่งอย่างเลยนะคุกกี้แคปซินตีมันเข้าไปล่ะตีมันเข้าไปไอ้เหี้ยนี่มันดึกจังวะ ก็อย่าไปเกรงกลัวมันมากนะคุกกี้แคปซินเองก็ตีมันไปซะแล้วก็ แล้วก็ตายห่าหมดเลย
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
เสียงหายเหี้ย โอ้โห damage สี่ล้านห้า โคตรเซ็ง ว่าไงล่ะว่าไง ว่าไงล่ะทีมต่อไปนะครับก็จะเป็นทีม ทีมไอไอเฮียอะไรไม่รู้ น่าจะ ถ้าคาเวียเขา damage ล้วนนะผมว่าน่าจะปั๊บปั๊บหายทั้งทีมมาดูทรงละไม่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันปะ อย่าเพิ่งตายนะลูกกูรู้ว่ามึงยังไหวอยู่ทนถึกนานหน่อย อุ้ม ยิงไปเรียบร้อยครับเฮ้ยแต่ทีมนี้มันก็โหดเหมือนเดิมนะเว้ยคนดู มันก็ไม่ได้แย่เหมือนเหมือนเดิมนะ มันก็ยังตบทีมที่มีแบบคุกกี้สตาร์ดัสกับคุกกี้ เออแสงจันทร์ได้เมื่อกี้นะเมื่อทีมแรกที่ผมตีไปอะ พลังเขาก็เยอะกว่าเลยนะเว้ยนะทีมแรกเนี่ย มาสองเลยนะเว้ย มันไม่มีมันไม่ค่อยมีทีมให้ผมตีเท่าไหร่วะเนาะ เดี๋ยวผมตีหมดทั้งทีมเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเราไปดูอีกอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่อะไรวะ เอออีกกระดานหนึ่งเออ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ความแค้นแห่งดวงดาว
ตายแล้วตายแล้ว
แค้นแห่งดวงดาว
ตายตายทำไมตายหมดเลยหรือพี่น้อง
ฝันแห่งชัยชนะ
อ่อนชะมัดเลยนะเจ้าอะ
คราวหน้าจะลอยไปไหนอีกดีนะ
โคตรอ่อนเลยนะ โคตรอ่อนเลย เป็นบ้าอะไรวะคือกูต้องบ้าเฮียอะไรนักหนาวะกูต้องทำตัวดีๆละมาคนดูผมจะทำตัวดีๆเพื่อคลิปนี้ละ
แนวหน้าเอง
นี่นะครับคนดูเราก็จะมาตีนะครับ นี่นะครับผม
ความแค้นแห่งดวงดาว
เราแคปซินแล้วก็ซอเบใช้ skill ไปนะครับผมว่าไงนะครับผม
กลับอวกาศดีไหม
คุกกี้แคปซินนะครับเขาก็ได้ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาได้ตัวแบบปั๊บปั๊บปั๊บจะร้องอีคืออีตายอ๋ออีคืออีตายอ๋อ เฮ้ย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 เสียงอะไรวะคนดูเฮ้ย
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
เมื่อกี้เสียงอะไรวะเฮ้ยเงียบๆก่อนเมื่อกี้เสียงอะไร เขาไม่มีนี่หว่าคุณดู คุณดูฟังผิดแล้วนึกว่าเสียงอะไรกันเนาะ
ลมหนาวนะ
ผมได้ยินว่าอีไตอีไตอะไรสักอย่างนี่แหละคุณดูมันเจ็บอะไรของมันวะโอ้
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก
มันเจ็บอะไรของมันวะโอ้ไม่เข้าใจเลยคือมันเป็นไรอ่ะมันบ้าป่ะน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นมันบ้าเปล่าใครพูดก็ไม่รู้บ้าชิบหายเลยเว้ย โหบ้าบอชะมัดเลยไอ้นั่น แล้วคุณดูเนาะ เหมือนกูว่าตัวเองเลยเหี้ย
เป็นการเดินทาง
คุกกี้ซอเบนะครับอันนี้กูไปรีวิวคุกกี้ซอเบเขาเสียหายคุกกี้ซอเบจริงไหมเนี่ย มาเราต้องแอคเสียงรอเลยแล้วกันนะครับมาเลยครับทีมต่อไปนะครับทีมนี้ผมจะจัดให้กลายเป็นทีมเออ ทีมนี้แล้วกันนะครับ ก็เขามีตัว คุกกี้คอตเต้นนะครับเวลสี่สิบหกไม่รู้กูก็ไม่รู้ว่ามันเอามาทำไม What the hell มีปีด ช่วยจัดด้วยนะคะ นี่นะครับคนดูก็ skill ไปนะครับโอ้เจ็บจังเลยตุ้มระเบิดฮุคีรุดตายห่า แสงจันทร์ skill ไประเบิดตราบินูคอนโดโซกัสนะครับปล่อยคลื่นลำแสงหัตรังสีสีตรังสานะครับมันก็เลยกลายเป็นโกโก้คั้นที่อร่อยสมชื่อกลิ่นช็อกโกแลตเต็มตัวเต็มใจ อร่อยไม่เหมือนใครกินแล้วตายขายแล้วรอด ใหม่คุกกี้ซอเบ ก็คุกกี้ซอเบนั่นแหละ
ฉันจะไม่มีวันแตกสลายอีกครั้งแน่
ทีมนี้นะครับ นี่นะครับคุกกี้สตาร์ดัสกับคุกกี้วูแสงจันทร์นะครับไม่รู้ว่าทีมนี้จะชนะไหมครับอันดับ ห้าพัน ด้วยนะครับคุณดูประเด็น จ่าพึ่งใจเย็นลูกชายน้องชายใจเย็นก่อนทุบมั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 นให้เหลวแหลกตายห่าหมดเลยทุบมัน skill ไป อ๋อฮิวมาก่อนใจเย็นครับหนุ่มหนุ่มน้องชายน้องชายครับ สตาร์ดัสใจเย็นลูกลูกพ่อ แสงจันทร์ skill ไปก่อนแสงจันทร์แสงจันทร์ skill ตามไปตายไหมครับไม่ตายแล้วทีมกูตายหมดเลย bye bye ถ้ากลัวถ้าผมเอาคุกกี้สตาร์ดัสมาด้วยเวยคุณดูเกมนี้ชนะละ จริงๆคุณดูถ้าผมเอาคุกกี้สตาร์ดัสมาเกมนี้ชนะจริงอันนี้พูดจริงเลย โอ้โหมันฮิวสี่ล้านแล้วมึงดูทีมแล้วมึงดูตัวกูไม่ฮิวห้าล้านไอ้สองล้าน โอ้โห แค่ดาวนะเว้ยมันแตกต่างกันชิบหายเลยวะ หืม เราไปตีกับทีมนี้ดีกว่าทีมที่เวลสี่สิบแปดเราไม่มีทีมไม่ตีแล้วอะดิวะ ทีมที่คุกกี้เวลสี่ทีมเวลสี่สิบแปดนี่คนดู ขออนุญาตตีปางซอยสองหน่อยแล้วกันนะครับ เห็นนี้เห็นงี้ผมก็ตีมาเยอะนะครับมาดูแพ้บ้างชนะบ้างทีมเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าทีมนี้ผมว่าไม่รู้ว่าซอเบมันจะโหดอยู่ไหมอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยผมก็ไม่เคยเล่นแล้วเนี่ยซอเบ ระเบิดหน่อย
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ชัยชนะ
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
อ๋อคนดูดูดิ ทีมผมมันตายหมดเลยเว้ย ผมว่าคุกกี้ซอเบแม่งไม่โหดจริงว่ะ
เหลือเพียง
เรื่องผมคิดไปเองวะ คนดูคิดว่าไง คุกกี้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออพูดไม่ได้อะดิ กูไม่รู้กูจะพูดอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้กูจะพูดอะไรวะ ที่เมื่อกี้กูจะพูดอะไรวะคนดูแป๊บทนสมองแป๊บ อ๋อโอเคไม่มีอะไร ว่าไปนั่น มาเรามาตีทีมอีกทีมหนึ่งทีมนี้แหละ เราขอจัดหนักจัดสดๆต่อสดๆเมื่อให้กับทีมนี้ เราจะเล่นคุกกี้ซอเบกันนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนเออ นี่ออก แล้วก็เอานี่ใส่ คนดูคิดว่าไง คนดูคิดว่าไงล่ะ ผมว่ามันก็ไม่ไหวเหมือนเดิมนะเพราะว่าคุกกี้ซอเบมันแปลกๆเว้ยคนดู คนดูคิดว่าไงล่ะ ผมว่ามันไม่ ฮะ อะไรอ่ะ ลา หิวก่อน อ้าตายห่าหมดเลยนะ ไม่ไม่ ไอ้เหี้ยทำไมทีมมันโหดจังวะ ไอ้เหี้ยทำไมคุกกี้พาย กี้พายเออ เอาใหม่เอาใหม่ ผมว่า คลิปนี้น่าจะไร้ประโยชน์ใช่ไหม เราจะเอาทีมอะไรไปตีทีมเขาชนะวะ นี่ทีมนี้คนดูผมตีให้ดูทีมที่ผมเล่นไปคลิป คลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่แล้วที่ผมเล่นอ่ะใช่ปะทีมนี้แหละผมเอาไปตบเขาให้ดู อย่าเพิ่งตาย สมมติถ้าบูพายเขาไม่ได้ใช้ skill น่าจะชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรียบร้อยครับบูพายเขาตายแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยน่าจะชนะแล้วคนดู
ฝันแห่งชัยชนะฝันแห่งชัยชนะ
เอ้า ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คุณดู คือ ใส่จันแม่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูแพ้ได้ไงวะ คนดูทีมดูทีมมันเว้ย คนดูดูทีมมันดีๆนะเว้ย เนี่ยคนดูทีมมันเป็นประมาณเนี้ย ที่ว่าบูพายมันโหดจริงวะทำไมทีมกูสู้บูพายไม่ได้วะ หรือมันอาจจะจริงก็ได้นะ ผมว่าบูพายมันก็โหดอยู่แหละ โหดอยู่นั่นแหละบูพายอะไอ้เหี้ย
ฝันแห่งชัยชนะ
อุ้ยเกือบตายนั่นอะ
ฝันแห่งชัยชนะ ฝันแห่งชัยชนะ
ดูดิ คุกกี้แบบ ผมรู้แล้วทำไมผมถึงแพ้คนดูเพราะว่าคุกกี้ของผมอะมันอะไรนะ มันแบบขัดดูดิ แบบสมมุติถ้าดูดิเห็นไหม เพราะว่าคุกกี้เขาได้เปรียบเว้ยคนดู คุกกี้แสงจันทร์อะสมมุติว่าคุกกี้แสงจันทร์ผมใช้ skill ไปใช่ป่ะคนดูแล้วแสงจันทร์ผมแสงจันทร์ของเขาอาจจะใช้ skill กลับมานั่นแหละ ครูถามผมจะเสียเปรียบเว้ยและ แสงจันทร์ของผมอะจะไร้ damage กับแสงจันทร์ทีมตรงข้ามแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสแพ้สูงมากแต่ผมก็ชนะได้ ทีมเนี้ยโหดสุดละ อันนี้กูมารีวิวคุกกี้ซอเบต์จริงไหมเนี่ย เฮีย คนดูครับ ผมว่าคุกกี้ซอเบต์ถ้าคุณดูได้นะผมว่าไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับคุณดู ผมถึงว่าถ้าเป็นไอดีเริ่มต้นนะ อืมไปปั้นพวกตัวอื่นก็ได้นะคุณดู เฮ้ยปั้นปั้นก็ดีอยู่แหละถ้าปั้นก็ดีอยู่อืม แต่อย่าปั้นสุดไปปั้นพวกสตาร์ดัสพวกแสงจันทร์พวกป้าโฮลี่หรือว่าพวกพวกแคปซิซินพวกหมาป่า พวกอะไรเงี้ยบาร์เบอรี่อะไรเงี้ยผมว่าน่าปั้นสองตัวนั้นที่ผมพูดมาดีกว่าอีกกับซอเบนะครับผมรู้สึกว่าซอเบมันบางแปลกๆเว้ยคนดู ลดความเสียหายก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
ในวันแรกที่หิมะตก
ยี่สิบสองนะคือมันบางมากเว้ย
ได้โปรดจงคิดถึงฉัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาเราอัพท็อปปิ้งกันนี้ดีกว่า คลิปนี้น่าจะจบแบบแบบนี้แหละ โห ผมขอลดความเสียหาย อันสุดท้ายดิ ดิฟได้ปะได้ปะได้ปะเออ พลังโจมตีผมไม่อยากได้ว่ะ
ไม่มีน้ำองุ่นที่เข้มข้นกว่านี้เหรอ
ไม่มีน้ำองุ่นเข้มข้นไอ้คุย
ใช้ศาสตร์แปรธาตุทำน้ำองุ่นชั้นดีไม่ได้เหรอ
ใช้ศาสตร์แปรธาตุทำให้น้ำองุ่นฉันดีไม่ได้เหรอ ได้เหรอนี่วะ
ไม่มีในเตาอบ
ในเตาอบก็อุ่นดีนี่
ก็อุ่นดีนี่ รู้สึก
รู้สึก
กระหายจังเลย
กระหายจังเลย
ในเตาอบอย่าใจร้อน
อย่าใจร้อน
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคครับคุณดูก็คลิปนี้นะจบแบบแบบนั้นนะครับ เออแบบที่กูก็ไม่รู้มันจบยังไงอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละคนดู ผมว่าซอเบก็ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่ว่ะคนดูผมแนะนำนะไม่ต้องทำไม่ต้องโป้งไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับไม่ต้องปั้นก็ได้คนดู เอาตามตรงเลยนะเว้ย คือจะปั้นก็ได้หรือไม่ปั้นก็ได้อะ ถ้าคุณดูแบบมีอะไรเยอะแยะแบบ ของเยอะแยะอะไรประมาณนี้คุณดูปั้นได้เดี๋ยวผมทดลองทีมนี้ กับทีมนี้
재밌게 놀아봐요.
ทีมนี้ผมเล่นผมก็แพ้นะเว้ย มีแต่ทีมเดียวที่ชนะมั้ง บูพายแม่งตึงจริงว่ะแบบถ้าแบบถ้าจะชี skill ตอนไหนแม่งทีมผมอาจจะตายหาตายหงตายหงกันหมดเลยเว้ย คุกกี้สตาร์แล้วกูตายละ ทำไมมันตายเร็วจังวะคุกกี้แสงจันทร์ผมอะ มันจะแพ้เพราะแบบนี้คนดู
ฝันแห่งชัยชนะ
ความแค้นแห่งดวงดาว
นะครับมันมันแพ้ละ
กาดดีไหม
คุกกี้แสงจันทร์ตายเร็วชิบหายเลย ก็คนดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จ่านี่ทุกคนด้วยนะครับผมก็จ่านี่ด้วยนะครับบ๊ายบายคลิปไร้ประโยชน์ใช่ไหม